เอาการทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องผู้สุขสุขคนเด้อ มากินตำบักหุ่งน้ำน้องน้อยปานิดาเด้อ มีหมากกระถินเนาะเป็นผักแก้มกับ ผักอีเลิศเนาะ แซ่บๆ
อืม
กินหลายคนเนาะ
อยู่อาสาแปดปีเผื่ออาสามาเทวหัวขบวชต่ออีก
เขาถือว่าว่า
มา มาเอาไหม
เป็น
เบิดเบิดทางไป
ตำปูปลาร้า
เทวหัวขบวชมันกัน นี่คือ ถ้าพี่น้องเฮ้ยอย่างที่ไอ้นี่ไง คือว่าอยู่ทางถ้ำเลย
เป็นกับปูดองอะ
ทางโลกมาอยู่
ปูแถวหน้าแหละ เอามาดองไว้
ว้าย
เนี่ยไหม
กูบอกมาคลิปเก่าจังสั
<laughs> จิบข่าวหมดทั้งเด็กขอออกกันนะ ให้กินกับ พามันเหรอ
แซ่บนะ
อ่ะก่อนเด้อ
อยู่บ้านป่าคาดอนคือเก่าเด้อ
โอ้ บ้านป่าเลยตกหนาบ้านป่า